เรียบร้อยรถใหม่ครับผม
ลื่นลื่นนะรถมันลื่นนะนั่นนะ
ทำไมไม่ดันตูดเหรอ
รอบนี้
ฮะ
รอบนี้
เอ๊ะมันมีที่ดันอยู่ไหมครับบอก
เฮ้ยเลย
จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว โอ้เปื้อนหมดเลย จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว โอ้ยนิดเดียวเอง ติดแค่ตรงนี้แหละ เฮ้ยจะขึ้นแล้วโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว มาแล้วมาแล้ว โอ้เรียบร้อยครับโอ้ โอ้ดินยังไม่หมดเลย เออ เออดินดิน
ดู
อู้เปื้อนหมดเลย
มันไม่หมดเลย
สงสารรถ นี่ยังไม่หมดเลยดิเหลือตั้งครึ่งกระบะเลย
โอ้ย แม่งเท่ครับ
โอ้
นี่แหละ
เละเลยรถ
นี่แหละรถใช้งานจริง
รถใช้งาน
เออรถใช้งานจริง
ทำไมรถพี่ไม่เปื้อนเลย
รถพี่มันรถแก่แล้ว
ฮะ ทำไมคันอื่นเขาเปื้อนหมดเนี่ย
พอพอพอ
โอ้ โอ้กระบอกใหญ่ กระบอกห้าตัน
เฮ้ยไปแล้วไปล้างรถก่อนไปล้างรถก่อน ไปท้าย
โอ้ตีฝาท้ายหน่อย ตีฝาท้ายหน่อย โอ้
เนี่ยเป็นไหมนี่
นี่
เป็นไหมครับ
ว้า โอ้ ของจริงของจริง โอ้ โอ้พ่อเพื่อนเพื่อนโอ้ รถใหม่ใจสลายเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยรอได้เที่ยวเที่ยวเองไอ้
โอ้ได้สองเที่ยวเอง
แม่งรอเที่ยวเดียว
รอเที่ยวเดียว <laughs> สู้คันนี้ไม่ได้วะรอทั้งวันเลย
เหี้ย โอ้อันนี้ดูอ่ะโอ้ไม่มีเปื้อนครับ
โอ้ทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ
อันนี้มัน
ฮะ
โรนปั๊บ เอาเสื้อไปเช็ดเลยครับ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย มันตก
<laughs> เปื้อนเหมือนกัน <laughs>
อยากจะร้องไห้อ่ะ
อยากจะร้องไห้ เปื้อนทุกคันไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งรถสี ขาวนี่ เปื้อนดีจัง โอ้รถพี่เบนซ์สวยอยู่นะ ควันอยู่มีควันอยู่ครับ ควันควันดำควันดำ ที่ตรงไหนเนี่ยเรา โอ้ ติดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย วันนี้ขนขี้ตมทั้งวันครับ โอ้ยับเลย รถ <laughs> เปื้อนหมด ไม่ได้ขี่เลย เข้าแคทสองแล้ว วันนี้ ที่ยี่สิบสองครับ นี่ ไปเลยไปเลย สงสารรถใหม่โอ้มาวันแรกก็ขนขี้ตมเลย ไม่น่าเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งรถใหม่กันครับว่า มันจะแบบนั่งสบายหรือเปล่าแต่ผมว่านั่งสบายนะเพราะว่าผมลองขับดูแล้ว สุดจัดเลย พลังเจ็ดอี ผมจะขับอยู่ประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยรอบเท่านี้มันจะพอดีไม่กินน้ำมันแล้วก็ คือประหยัดอยู่นะครับรอบประมาณเท่าหนึ่งพันเนี่ยอันนี้เกียร์หกนะครับ รอบผมจะขับประมาณเท่านี้แหละพันหนึ่งแค่นั้นเลยครับ มันจะประหยัดอยู่ รอบพันเดียวมันมันจะเบาเครื่องครับ มันจะเบาเครื่องนะครับความร้อนก็ไม่ขึ้นเนี่ยความร้อนก็ประมาณนี้แหละครึ่งหนึ่งนะครับ ปกติ ปกติของ แปด อี ก็ประมาณนี้เลยครับ ที่เท่าเท่าที่เคยขับมานะครับ นี่ครับโอ้ รถหนักก็จะประมาณเลี้ยงให้ได้เลี้ยงให้ได้พันถึงประมาณช่วงพันถึงพันห้าน่ะมันจะ มันจะไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับ ถ้าเราเลี้ยงต่ำกว่านั้นมันจะกิน ถ้าเรามาแบบหกเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยกินแน่นอนครับ ถ้าเกิดเกินพันห้าก็กินนะครับประมาณพันถึงพันห้านะครับ รอบที่ คือรอบที่มันพอดีอ่ะอันนี้รถผมนะรถคนอื่นรอบเร็วรอบช้าไม่รู้ว่าต้องใช้รอบเท่าไหร่ถึงจะไม่กินน้ำมันแต่รถผมจะใช้รอบประมาณนี้แหละ พันถึงพันห้าครับ รถคนอื่นรอบช้าอาจจะใช้รอบแค่แบบไม่ถึงพันนะครับ การวิ่งอะไรอย่างนี้ แต่รถเรารถ รอบเร็วนะครับ ใช้ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ